ฟีฟ่า
อ๋อพี่ต้องไปเลยเปล่าอะ
นะ
พี่ต้องไปเลยเปล่า
พี่มาต้องไปแล้วนะพี่แป้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอขอ
อุ้ยคนนี้เท่อะมีนกด้วยเฮ้ยคนนี้เท่
ขอ ขอค่าเด็กก่อน
โห โอ้โหอย่างเท่ว่าไงพี่
เดี๋ยวไปนะขอค่าเด็กก่อน
โอ้พี่เขาเท่อะ โอ้ไปว่ะมันเท่เกิน อย่าไปตีพี่ว่ะพี่เขาเก่งเอ้ามายิงเฉยพี่ซอทำไมเขายิงได้อะพี่ซอ
พี่จอพี่จอทำไมก็ยิงได้พี่จอพี่จอ
อย่าแบบ แบนได้ได้
นี่น่า
พี่จอพี่จอพี่จอ
สี
แบบแบบแบบ
พี่พี่จอพี่จอ
แบบ ติดตาม
พี่จอพี่จอ ทำไมเขาเขายิงได้อ่ะพี่พี่
เออติดตามติดตาม ติดตามไปก่อนเดี๋ยวพี่มาร์คก็ไปแล้วเนี่ย
แต่ฟ้าไม่ได้ไปคุยกันด้วย
พี่จอพี่จอ
เดี๋ยวขอไปตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้เลยจัดให้เลย
เย้
พี่จอพี่จอ พี่จอ พี่จอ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 
โอเคคนไปที่คนอื่นตรงอื่นโอเคเยี่ยมอ่ะ
โอ้
โอ๊ยเดี๋ยวคนทำไม
<laughs> พี่ป้าพี่ป้าฆ่ามันเลย
เจอของแล้วเจอของแล้ว
ป้าฆ่ามันเลย
เร็ว เจอของแล้วเจอของแล้ว
ระวังนะระวังนะ
ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าแต่ว่าเห็นเต็มเลยนะตะกี้อ่ะ
เออเต็มกองทัพเลยมาอย่าไปกองทัพ
<laughs>
เห็นมันกี่ อ๋อ โอ้ยมีคนเดียวมีคนเดียวโอ้โห
อ้าว
อยู่ข้างหลังเว้ย
อยู่ไหนอะโห
โอ้ยแล้วคน
ตัวมันมีสองตัว
โอ้ยไม่มาจะก็ ทำไมคนชอบมาจุดนี้บ่อยจัง อะไร
ว้าเล่นเลย
เวลา เวลาไปที่อื่นใช่ไหมคนชอบมีเยอะไง โอ้น่าสงสัยอ่ะโหยังไม่ถึงไหนเลยตายอีกแล้ว ทำไมคนเยอะจังเนี่ยพี่มาจะกระโดดตรงนี้ทำไมอ่ะโหว่าเดี๋ยวฟ้าจะไปตรงนั้นเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะ
ว้า
นั่นน่ะปลอดภัยนู่น ปลอดภัยกว่าเยอะแล้วพี่มาจะมาตรงนี้ทำไมเออ
เอ้าเนี่ย เอาไว้กระโดดเห็นแต่เงา
ว่าแล้วแหละ ชอบไปแบบนี้อ่ะโอ้โหพี่มาที่
เฮ้ยคนนั้นเขาคนนั้นเขาจะซื้อสก